เอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องของโครงการรวมใจต้านภัยยาเสพติดนะครับตอนนี้คู่เอกศึกเจ้ามวยไทยไหว้ครูเสร็จพอดีพอดีครับฝ่ายแดงนั่นก็คือทางด้านเมธีเจดีพิทักษ์ครับวันนี้มากับคุณพ่อครับ คุณมั่นทองบัวครับก็มาเป็นทั้งเทรนเนอร์เป็นทั้งผู้จัดการค่ายเป็นทั้งทุกอย่างแหละครับเป็นทั้งพ่อด้วยครับแล้วมาทางด้านน้ำเงินครับ เดโช สอนิภารัตน์หรือว่าชื่อเดิมๆนั้นก็คือเดโชปวิรัตน์นะครับทางด้านน้ำเงินก็ซ้อมอยู่กับค่ายของคุณ ประวิตรสุวรรณวิจิตรอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่มายังน้ำเงินนะครับน้ำเงินเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูประวัติของมวยคู่นี้ก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ประวัติของฝ่ายแดงนะคะ เมธีเจดีพิทักษ์ค่ะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ ชื่อจริงเมธีทองบัวค่ะ เป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เริ่มชกตั้งแต่ สิบ ปีค่ะ ชกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครั้ง แพ้ ห้าสิบแปด ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ครั้งล่าสุดนะคะ ชนะคะแนนประวิตร เอ็ม สิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ ผู้จัดการหัวหน้าคณะและผู้ฝึกสอนคือดาบตรีม่านทองบัวค่ะ ฝ่ายแดงเป็นมวยประเภทฝีมือใช้จังหวะนะคะ มีอาวุธที่ถนัดคือเตะซ้าย ต่อยซ้าย และก็ถีบค่ะ สำหรับฝ่ายน้ำเงินเดโชสอนิภารัตน์ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ ชื่อจริงเดโชสายทอง เป็นคนอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี เริ่มชกตั้งแต่ สิบสอง ปี ชกมาแล้วทั้งหมด เก้าสิบห้า ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสอง ครั้ง แพ้ ยี่สิบสอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ครั้งล่าสุดนะคะ แพ้คะแนนสภาเพชรสสกาวรัตน์ที่เวทีราชดำเนินค่ะ ผู้จัดการคือนาวาอากาศตรียอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรนะคะ หัวหน้าคณะคุณสมโชคหนูสุวรรณค่ะ ฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยประเภทไฟเตอร์ค่ะ มีอาวุธที่ถนัดคือหมัดศอกและก็เตะเข่าในนะคะ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที กรรมการโกมลใบเงินค่ะ
ครับก็มาดูครับนั่นคือประวัติของมวยคู่นี้แล้วก็คงไม่ต้องตอกย้ำอะไรกันมากมายครับว่าสถิตินั้นสุดยอดอยู่แล้วแล้วก็ อายุอานามก็มาพอสมควรแล้วครับทางด้านเมธีถือเก๋ากว่าครับ ชกมาแล้วเกินหนึ่งร้อยครั้งนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่ามาโชว์ฟอร์มที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่โชว์ฟอร์มเอาไว้ได้สุดยอดทีเดียวติดตาแฟนๆครับในขณะที่เดโชบอยวิรัตเจ้าเก่านะครับเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนค่ายใหม่เป็นสอนิภารัตน์ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับแฟนๆกีฬาไทยครับเซปักตะกร้อ วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ครับเวลา สิบหกนาฬิกานี่ที่วัดหนองจอกตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณกมลโอบอ้อมก็จัดให้มาทีมชาติไทยครับอุ่นเครื่องกับทีมชาติมาเลเซียชุดซีเกมนะครับมาฟาดแข่งกันที่อำเภอท่ายางที่วัดหนองจอกก่อนรายการนี้ก็สนับสนุนโดยสสธานียี่สารนะครับคุณกมลโอบอ้อมหรือว่าอาจารย์ป๊อตฝากบอกให้พรรคพวกที่อยู่ใกล้ๆครับไปดูกัน เดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดรับทราบอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ กำลังชกกันยกที่หนึ่ง ความคิดเห็นเป็นไงคุณสมิงขาวมวยคู่นี้
แม่พูดแต่ว่าอย่างที่คุณอาจเรียนไม่ทราบนะครับตามประวัตินี่ไม่ต้องคุยแล้วเพราะว่าเมธีนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกรูปทุกรุ่นว่างั้นเถอะ น้ำเงินอาจจะรุ่นใหม่กว่า มวยรุ่นใหม่นี่ถ้าถอดใจถอดสีหน้านี่ก็ ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนกับจะต้องสอบผ่านหรือไม่ผ่าน
ต้องดูมาหมดยกที่หนึ่งครับ
เชิญบนเวทีต่อครับ
ครับก็มามาดูภาพช้าๆตอนนี้นะครับ ยกแรกก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็เป็น เมื่อสักครู่นะคะก็ได้พบกับกับคุณทศพลราชมังสาค่ะวีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะสุขาภิบาลสามบางกะปิค่ะครบสูตรที่สุดท่านต้องการอะไรยังไงแบบไหนนะคะเรามีให้ท่านพร้อมสรรพค่ะ
ครับขอเชิญชมเซปักตะกร้อระเบิดโลกนะครับทีมชาติไทยปะทะกับทีมชาติมาเลเซียในชุดซีเกมครับวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายนที่วัดหนองจอกตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีงานนี้ดูฟรีครับจัดโดยคุณกมลโอบอ้อมนะครับหรือว่าอาจารย์ป๊อตซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคุณธานียี่สารสสเพชรบุรีนะครับเชิญคุณสมิงขาวครับ
ฝากไปถึงระหว่างชายชาตรีนะครับพญาแรดสเปรย์เป็นเครื่องสำอางพิเศษนะครับสำหรับท่านชายโดยตรงผลิตจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับมีที่บิ๊กซีคาฟูและก็วัตสัน แผนกขายยาทุกสาขาหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปก็คือพญาแรดสเปรย์ครับ
อ่าละครับนั่นเรียกว่าพญาแรดบนเวทีตอนนี้เดโชปอวิรัตครับสวมวิญญาณพญาแรดเดินเข้าใส่ มาจะผ่านแข้งมังกรไปได้หรือเปล่ามานี่แหละครับแข้งซ้าย เจ้าของฉายาครับแข้งมังกรจากเมืองโอ่งราชบุรี มาวันนี้แม้ว่าจะเสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่ว่าต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ครับโอ้โหเดโชอาศัยลูกสดแล้วก็ลูกใหญ่ครับบี้ตั้งแต่ยกที่สองนี่เลยทีเดียวคุณประวิตรสุวรรณวิจิตรเมื่อกี้มากระซิบบอกว่าพี่ผมสั่งบี้ตั้งแต่ต้นๆเลยทีนะแต่ว่าบี้แล้วจะบี้ ใครจะบี้ตอนท้ายๆก็ต้องดูกันนะครับ
นี่นะครับเราว่ารู้ว่าถ้าบอกว่าเล่นเชิงไม่ได้เพราะว่าลูกเชิงลูกแข้งต้องยกให้แข้งมังกร เมธีนะครับรู้ว่าแข้งอง เป็นมวยที่เชิงชกสกัดชักโอ้โหดูศอกเข็มละห้าร้อยบาทนะครับแอนตาซินด้วย
แต่ว่าเมธีนั้นเจอมวยประเภทบี้หนักๆก็หายใจไม่ทันมีสิทธิ์ถอดเหมือนกันอ้าวเตะขาครับ ลูกจังหวะเตะขาแต่ว่าเดโชเดินเข้าหาไม่ต้องกลัวครับมาเก๋าด้วยกันทั้งคู่แล้ว เดโชนี่สมัยก่อนก็ชกที่อ้อมน้อยนี่ประจำโอ้ยแต่ว่าอาศัยครับมาดูว่ากึ๋นฝ่ายหนึ่งกึ๋นดีแต่อีกฝ่ายหนึ่งร่างกายดี หัวใจพอๆกันครับ จะแค่วูบวาบเท่านั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันคุณสิมิงขาว
ครับ แม่คุณพ่อบอกว่าชกที่อ้อมน้อยนี่ถูกโฉลกเพราะว่าชนะมาสองเที่ยวสวยๆทางนั้นเมธี
ครับก็ต้องมาดู มาแต่ว่าต้องดูว่าเดโชมาหัวใจต้องหัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถึงถึงจะเอาทางด้านเมธีอยู่ เดินแบบกล้าๆกลัวๆงี้ก็โดนครับ ติดแข้งก็เจอศอกระวังโอ้โหมาบวกกัน นี่แหละครับสงกรานต์สงกรานต์แข้งสงกรานต์ศอก ก่อนจะไปสาดน้ำโอ้โห
แม่ลูกนี้คุณองอาจครับถ้าไม่ใช่เก๋าหรือว่าประเภทซื้อแปะแล้วก็ทำลูกนี้ยากนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอ้าวหมดยกที่สอง เนี่ยมันจะไปแพ้ลูก
ค่ะสำหรับผู้ที่เริ่มมองหาอาชีพนะคะ ผู้ที่อยากมีรายได้นะคะ แฟรนไชส์น้ำแข็งนิวตันค่ะ เปิดโอกาสให้กับ ทุกท่านได้เป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะคะ ด้วยเงินเริ่มต้นแค่ สองหมื่น บาท โทรตอนนี้ได้เลยนะคะ หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ค่ะ หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ น้ำแข็งนิวตันยังได้สนับสนุนศิลปะมวยไทย มอบเงินสด สามพัน บาท แก่นักมวยที่ชนะน็อกยกใดก็ได้ค่ะ
ครับขอเรียนเชิญนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่น สามทับสิบสาม ครับพบปะสังสรรค์คืนสู่เหย้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับที่ค่ายธนรัตน์อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันเอกโสพลหอยสังเป็นประธานที่ปรึกษาพันตรีเสวกลาภพลประธานดำเนินการจัดงานซึ่งคุณฉลองอยู่บำรุงครับมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ครับฝากบอกเพื่อนๆนักเรียนในสิบทหารบกรุ่น สามทับสิบสาม ด้วยครับ
มาชมกันต่อยกสาม น้ำเงินเดโชเดินตลอดนะครับไม่เดินไม่ได้ต้องบี้ต้องเดินเริ่มเร่งแล้วนะครับหมายลูกตัดของเมธีนี่ตัดสวยนะครับตัดขาล่างตัดขายืนนะครับคุณองอาจครับ
บี้ต้องบี้ให้ติดจริงๆครับ เอาชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องให้หายใจแต่ถ้าเข้าแบบครึ่งครึ่งกลางๆมีสิทธิ์โดนครับเนี่ยแข้งซ้ายจังหวะนี้ ซ้ายแล้วศอกดีด้วยครับแข้งดีเพราะฉะนั้นต้องจี้ติด ปัญหาสำคัญหัวใจต้องมาก่อนครับทางด้านเดโช แหมลูกอย่างนี้ครับ ถูกเตะตัดถูกเหวี่ยงถูกกระตุกแล้วเสียอาการ นี่เสียงเชียร์แน่นๆมาแล้ว คุณเชนเมืองชนยืนตบพื้นเวทีอยู่ข้างๆลุ้นครับลุ้นให้สนุกนะครับ เดโชยังคงเดิน คุณประวิตรสุวรรณวิจิตรเตรียมมาเต็มที่ทีเดียววันนี้กะว่าจะมาทุบโอ่งให้ได้ว่างั้นคุณสิงห์ขาว
แม่เรื่องฝีมือนี่ไม่ต้องไปพูดแล้วนะครับเรื่องฝีมือนี่เป็นรองแต่ว่าต้องใช้ร่างกายเข้าบทเดโชอ้าวเดินตลอดนะครับต้องใช้ร่างกายเข้าสู้เพราะฝีมือไม่ต้องสู้แล้วต้องต้องต้องเล่นร่างกายเข้าเดินเข้าหาเข้าอัดเลยนะ
อดีตที่ผ่านมานั้นทางด้านเมธีนี่เจอหนักๆก็มีช็อตมีหยุดได้เหมือนกันดูเลยครับ วิ่งอุ้ยโดน แต่ว่าเดินเข้าหานี่ต้องระวังเหมือนกันตีเสียงเชียร์หนักๆมา เมธีฝ่ายแดงนะครับเดโชน้ำเงินแข้งซ้ายมาโอ้โหเมธีโดนบ้างยืนตั้งรับแล้วอ้าวอ้าวอย่างนี้ ยังไม่ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหแต่ว่าดูดิครับ อาการครับเข้าไปแล้วพอโดนแล้วมีอาการไม่ค่อยดีหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างนี้ทำมาเท่าไหร่ก็หมดครับ
แม่ตีราคาและกันไว้ด้วย โดนมีย่นเหมือนกันนะครับเมธีแต่ว่าเดโชต้องเข้าเร็วและต้องกันให้ได้ด้วยนะครับอาวุธรอบตัวเลย มีทุกชนิดนะครับทั้งศอกทั้งถีบด้วยของเมธี
นี่เพิ่งจะยกที่สามนะครับท่านผู้ชมปัญหาอยู่ว่าจะเหนียวแน่นได้ไปปลายหรือเปล่าทางด้านเดโช ว่าถ้ายืนระยะถึงอันท้ายๆแล้วก็สนุกครับรับรองว่าสนุกกว่านี้เสียงเชียร์มาอีกแล้ว มาเลยครับได้เฮได้หุย ออกข้างซ้ายมาเมธีโต้ เดินลุย โอ้โหลูกนี้ก้นเตี้ยครับศอก โอ้โหศอกสั้นดอกนี้คุณสมิงขาว
โอ้โหเต็มเต็มนะครับแต่ว่าไม่โดนปลายศอกไม่โดนกระโดงคาง
นี่แหละครับนี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับท่านผู้ชมวันนี้เทศกาลสงกรานต์แม่แข้งเข่าครับแทงเข้าไปเต็มๆชายโครงแต่ว่าเดโช หมดยกที่สามครับโอ้โหพักกันสองนาทีครับ
นะคะ ถนนเพชรเกษม ซอย หกสิบสาม หรือซอยวัดม่วงนะคะ บริการอาหารทะเลสด กุ้งหอยปูปลาเป็นๆค่ะ ในบรรยากาศร่มรื่นในเนื้อที่ หก ไร่ มีสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ ทุกคืนนะคะ พบตลกกายกรรมคาบาเร่คืนละ สอง คณะ มีนักร้องสาวสวยกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตค่ะ ทุกครั้งมีโชว์ไม่มีชาร์จ มีเฮียเบิ้มดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับก็ขอเชิญชมเซปักตะกร้อระเบิดโลกนะครับเป็นการแข่งกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซียในชุดซีเกมครับก็เป็นการปะทะก่อนที่จะถึงเกมใหญ่ครับวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายน สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นที่วัดหนองจอกตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณกมลโอบอ้อมหรือว่าอาจารย์ป๊อตนี่บอกว่า แฟนๆไปเชียร์กันได้นะครับรายการนี้ก็จัด ให้การสนับสนุนโดยคุณธานียี่สารครับสสเพชรบุรี
รายการมวยในศึกแพรนั้นในวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับรายการนี้มีสินชัยน้อยจะชกกับเด่นสยามตามมาด้วยวุฒิเดชจะต่อยกับเพชรมณีเพชรสุภาพันธ์แล้วก็มีสือหัวเล็กชอโสธิพงศ์กับสิงห์พิชิตเคทียิมในศึกแพรนั้นนะครับรายการนี้เชนเมืองชนรับประกันคุณภาพแล้วก็คืนนี้มวยรอบค่ำงดถ่ายทอดนะครับมีขวัญใจสิบวันถึงกับสกลเพชรนครทองปาร์ควิว
เอาละครับยกที่สี่ครับ เดโชฝ่ายน้ำเงินเดินลุยครับ เมธีวันนี้ถ้ามาไม่เต็มถังก็มีสิทธิ์ยุบเหมือนกัน โอ้เมธีเจดีพิทักษ์ฝ่ายแดงครับเดโชปอวิรัตหรือว่าสอนิพารัตน์ฝ่ายน้ำเงินกำลังลุยออกข้างมา กรรมการโกมลก็เหนื่อยหน่อย นี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับ สุดยอดวันสงกรานต์วันนี้ แข้งมาเมธีใช้จังหวะ แม่เดโชหยุดหายใจนิดนึงยังโอ้โหพยายามเล่นเล่นของยาวครับป้าไม้เข้าไม่ถึงตัวครับ อ่า นี่แหละครับอยู่วงนอกแล้วเสียเปรียบทางด้านเมธีคุณตะเหมิงขาว
แม่ต้องเดินตลอด มาเสียงเฮเริ่มมาแล้ว เดินอีกมีหมัดแจมด้วยเดโช สู้แล้วนะครับอาศัยร่างกายเข้าชน เมธีออกเยอะ
แข่งซ้ายมังกรเจอกับมาซ้ายของเดโชคนละทีครับภาษามวยบอกมึงทีกูทีใครจะยุบมามาอีกแล้วเดโชลุยแต่ว่าเมธีก็ดีดแข้งซ้ายตอบโต้อุ้ยตี โดนศอกไปทีหนึ่ง แม่เดโชนี่ถ้าบี้ให้เร็วอีกนิดหนึ่ง ถ้า เมธีก็เมธีเหอะรับรองเหนื่อย แต่ว่านี่ก็สนุกเหลือเกินครับมีข้างได้เฮ แฟนๆเชียร์ โอ้โหข้างซ้ายของ เดโชแล้วก็ซ้ายของเมธีคนละที เดินลุย จังหวะครับมาทางด้านเมธีตอนนี้ดูเหมือนว่าจะคุมสถานการณ์ได้ครับ ใช้จังหวะตอบโต้เพราะว่าทางด้านเดโช เข้าไม่ถึงตัวครับ ได้แค่เฮแฟนๆ แต่ว่าลูกหนักลูกเน้นนี่อยู่ที่เมธีครับ
มาเดินชนตลอดเดโช ซ้ายสองดอกสามดอก โต้สวย แค่มังกรออกเหลี่ยมออกข้างนิดนึงอ้าวเตะล่างมาทีนึงเดโชหลวมไม่ได้อ้าวหลวมโดนอีกแล้ว
นี่ครับจังหวะออกแข้งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ความหนักหน่วง ความเนียนของอาวุธนะครับดูจะทางด้านเมธีนั้นดูจะดีกว่าครับแข้งซ้าย นี่นี่แม่จังหวะเข้าไม่ถึงครับ โดนอีกแล้วแม่ทำท่าจะแรงขึ้นมาแต่ว่าไปเจอลูกโต้หมดยกที่สี่ครับ
ค่ะคุณเอกพลทิพย์สุบรรณนะคะ ฝากบอกมาบอกว่า เค ยู Home นะคะมีห้องพักหรูกว่า หนึ่งร้อย ห้องค่ะ มีห้องสัมมนาจัดเลี้ยง แล้วก็ห้องอาหารไทยจีนญี่ปุ่น มีบุฟเฟ่อาหารกลางวัน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อท่านค่ะ อยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรงข้ามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ครับก็นี่แหละครับทางด้านเดโชฝ่ายน้ำเงินเดินเข้าหาก็จริงครับแต่ว่าไม่ไม่เน้นเท่าไหร่ครับเข้าไปแบบหลวมๆพยายามจะทำเหมือนกันแต่ว่าเจอลูกโต้แข้งซ้ายของทางด้านเมธีเข้าไปแต่ละดอกนี่สะอื้นทีเดียวครับแต่ว่ายังมีเวลาอีกสามนาทีให้บี้ขอให้บี้จริงๆรับรองสนุกครับ ก็มาดูกันนะครับว่า วันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายนครับไปเป็นแฟนตะกร้อก็ไปดูครับทีมชาติไทยปะทะทีมชาติมาเลเซียที่วัดหนองจอกอำเภอท่ายางเพชรบุรีครับคุณกมลโอบอ้อมอาจารย์ป๊อดนี่ฝาก ย้ำมานะครับว่าแฟนๆตะกร้อที่อยู่ใกล้ๆแถวเพชรบุรีราชบุรีนี่ไปเชียร์กันได้นะครับ
มาชมกันต่อยกสุดท้าย ชายชายแล้วก็อย่าลืมว่าพญาแรดสเปรย์นะครับ ของชาย เมธี แดงน้ำเงินเดโช มาเดโชร่างกาย เดินแบบเดินหยุดๆไม่ได้นะครับเดินชกกับเมธีนี่ต้องเล่นในให้เยอะ แล้วต้องบี้ตลอดด้วยนะครับ
มวยอย่างเมธีนั้นตามปูมหลังแล้วนี่ไม่ค่อยชอบเข่าเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าวันนี้ทางด้านเดโชเข้าไม่ถึงอ่าแล้วครับเจอ เจอกำแพงหน้าลงถีบทั้งเตะเมธีไม่ยอมให้ติดตัวแล้วครับ ต้องต้องต้องเร่งเครื่องขึ้นไปอีกหน่อยโอ้ยจังหวะดูดิครับความเนียนความคมของแข้ง แข้งมังกรครับจากราชบุรี สองไฟที่ผ่านมานี่โชว์ฟอร์มเอาไว้สุดยอดทีเดียว ว่าเนี่ยครับตอนนี้มวยที่มากประสบการณ์ก็ต้องอาศัยความเก่าให้เป็นประโยชน์ แต่ว่าไม่ใช่พอแล้วนะคุณสมิงขาว
แม่
พอแล้วพอแล้วในบางครั้งกรรมการไม่พอครับ
ครับ ก็เอาตัวรอดเก่งนะครับ ยังต่อยแบบกระชากไว้ตัวเองได้ตลอดซ้ายอีกดอกหนึ่งของเมธี
อย่างนี้ถ้าถ้าว่าไปแล้วนี่ลูกเก๋าต่างกันนะครับ เดโชดัน ที่ขึ้นมาชกในวันนี้ก็อาศัยความสดแล้วก็ได้ต่อน้ำหนักครับ โดดอุ้ย พยายามครับมาหน้าตาบวมปูดไปหมดแล้วครับโหนกแก้มซ้ายขวานี่บวมเป็นลูกมะกรูดทีเดียว ทางด้านเดโชครับ ก็พยายามที่จะลุยเข้าไปอ้าวจับพลัดจับผลูครับโป้งปิดบัญชีได้เหมือนกัน ที่จมูกครับจมูกของเมธีมีเลือดซิบๆออกมานิดหนึ่ง ดูเหมือนจะแตกนะครับทางด้านแต่ว่าเลือดออกไม่มากเลยครับ ตีกลองก็เชิดแล้ว มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของยกสุดท้ายเมธีเจดีพิทักษ์ฝ่ายแดงครับเดโชสอนิภารัตน์ฝ่ายน้ำเงินหรือว่าเดโชปวิรัตน์ ฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเก่า
มวยที่มีประสบการณ์เยอะนะครับพอคู่ชกหลงเหลี่ยมมาแล้วนี่ แล้วตัวเองเอาตัวรอดเก่งและฉกฉวยตลอดด้วยนะครับเมธีมาชกที่นี่ก็ดับดาวรุ่งไปแล้วสองคนมีทั้งสภาเพชรสสกาวรัตน์แล้วก็ประวิตร เอ็ม สิบหก ที่ผ่านมานะครับในสองครั้ง แล้ววันนี้ชกกับเดโช อีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับแข้งมังกรผ่านมา ทุกรูปแบบแล้วนะครับอายุย่างยี่สิบเก้า แต่ว่ายังหากินได้สบายๆเลยทีเดียวเรียกว่าดับดาวรุ่งดาวดังมาหลายคนแล้วนะครับ
ครับ หมดยกสุดท้ายนะครับมา ก็รอ การตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการโกมลใบเงิน มาครับไปดังด้านโน้นแล้วก็ชูมือให้ฝ่ายแดงครับทางด้านเมธีเจดีพิทักษ์อาศัยแข้งมังกรออกฤทธิ์อีกครั้งครับชนะคะแนนไปแบบขาดลอยทีเดียวครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี